สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มัดผัก มัดผัก มัดผักไปขายตลาดนะคะ นี่ใบชะพูผักอีเลิศผักอีเลิศเป็นใบชะพู ส่วนมากก็จะเอาไปกินกับเมี่ยง กำละห้าบาท ขายส่งสามกำสิบ ผักน้ำบานเห่าอะจ้ะ อย่าไปได้ปลูกดอกมันเกิดเองเนาะ ซื้อก็เจ้า สิบยี่สิบแล้วแต่ ประมาณนี้บ้านเราเพราะไม่ค่อยมีคนซื้อหรอก เฮ้ยยัดสิวเฮ้ย อืม นี่แหละค่ะเวียกแย่ไหม ไปตลาดมากก็นอนตอนเช้านอนแล้วก็ ตื่นมาก็มัดผักนะคะ มัดผัก ผัก บ่ายๆก็ไปหดสวน เวลาดอกเล็กๆน้อยๆเฮ็ด พอได้เงินใส่เนาะ กะ นอนก็ประมาณบ่เกินสองทุ่มแต่ก็มีบางทีก็นอนสามทุ่ม ตื่นเที่ยงคืนตื่นเที่ยงคืนไปตลาด บ่พอซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอามาอีก โอ้ย อะไรบ้างคะ โอ้ยโอ้ย มัดผัก มัดผักมัดผัก หาใบชะพู ผักอีเลิศผักอีเลิศ เลือก ก็เอา ไปอ่อมใส่หอยอ่อมใส่หอย อะไรอีกวะ ไปไปกินเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงคำ สรรพคุณก็เยอะนะต้องเปิด Google ดู search Google ดูเพราะว่า ยายไม้ก็จำอะไรเนาะสรรพคุณมันยังไง แต่มันดี กินเป็นยาด้วย เปิดเปิด Google ดูถึงจะรู้ สรรพคุณมีอะไรบ้าง ผักพื้นบ้านเราเน่ะเป็นยาหมดเป็นยาหมด สรรพคุณเป็นยาหมดเลยนะ บ้านเฮาก็ขายหาขายเล็กๆน้อยๆจังซี่ล่ะจ้ะ ตลาด ห้าบาท ขาย ขายส่งสามกำสิบสามกำสิบ ตกงานมาอยู่บ้านสู้ๆ